พี่ออกคนแรกนะคะ เดี๋ยวออกพร้อมกันเดี๋ยวชนกัน อ้าวถ้าพร้อมแล้วสตาร์ทรถเลยค่ะ เพลงมาค่ะ
115หัวฉีดขั้นเทพ YECFI เจอแล้วใจมัน spark ใจบอก
5 4 3 2 1 let's go เชิญค่ะคันที่ 2คันที่ 3เชิญค่ะคันที่ 6 7 8 และ 9 นะคะ ขอขอบคุณนะคะผู้บริหารจากทางยามาฮ่าด้วยค่ะที่มาร่วมปล่อยตัวนะคะผู้ที่ฝึกขับขี่ในการประหยัดน้ำมันในครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะท่านใดที่สนใจเชิญเลยค่ะมาลงทะเบียนนะคะลง